มั่นใจเพราะว่าเรารู้สึกว่า สิ่งที่เราทำเราทำทั้ง สาระความรู้บันความบันเทิงและคุณภาพที่เราทำด้วย แล้วตั้งแต่ตอนนู้นเลยที่รายการ The Face ออกตั้งแต่ก่อนโควิดอ่ะ มันยังไม่ออนไลน์แบบอะไรกันขนาดนี้เลย ไม่สาหัสขนาดนี้เลยอะไรเงี้ย ตอนนี้คน เราว่า เซ แบบหลงไปกับความออนไลน์ ไปกันเยอะจนกระทั่งทิ้งความแบบบางอย่างที่มันควรจะต้องมีไว้ในคอนเทนต์น่ะในคอนเทนต์น่ะถ้าคอนเทนต์มันดีนะ มันสามารถไปทุกได้ทุกที่เราคิดว่าอย่างนั้น แต่ตอนนี้มันต้องลุกขึ้นมาสู้ด้วยกัน แล้วลุกขึ้นมาปลุกให้ตื่นอ่ะ เออ
ลงทุนเยอะไหมคะร้อย
ลงทุนเยอะมาก ลงทุนเยอะมาก
ร้อย
ลงทุนไม่เท่ากับลงแรงกับความคิดนะ มันลงไปทุกอย่างเลย แล้วต้องการความสามัคคีของทุกคนด้วย แล้วเราอยากให้โอกาสคนใหม่ด้วย แล้วคนเก่ามาอยู่รวมกันน่ะห้าสิบห้าสิบคนละครึ่งอ่ะมาทำคอนเทนต์น่ะมันมันสื่อสารกันค่อนข้างยากพอสมควร สิ่งเหล่านี้ที่เห็นอยู่คือการลงทุนทั้งหมดนะครับ
อืม
การลงทุนทั้งหมดไม่เราพูดได้เต็มที่เลยว่าเราทำคอนเทนต์ที่แบบคุณภาพจริงๆ
แล้ววันนี้ The Face เก้าหัวใจมันอยู่ตรงไหนครับผมที่เรารู้สึกว่ามันคือแก่น รู้สึกมันเป็นสิ่งที่น่าติดตาม
หัวใจของ The Face คือผู้เข้าแข่งขัน จริงๆ คือผู้เข้าแข่งขันเนี่ยของ The Face เนี่ยคือ ผู้ให้พลังเราทุกซีซั่นนะครับเอ่อ mentor ส่วนหนึ่งแหละ mentor เนี่ยเขาเป็น mentor อยู่แล้ว แต่ว่า จริงๆอ่ะถ้าเกิดเข้าไปดูใน The Face ทุกซีซั่นอ่ะเราจะเห็นว่าผู้เข้าแข่งขันคือหัวใจสำคัญ เขาเป็นคนรุ่นใหม่เรื่อยๆ ที่เข้ามาเติมพลังให้เราทุกๆซีซั่นว่าเฮ้ยเราต้องทันโลกเราต้องทันทันสมัย เราต้องมีไฟอยู่เสมอนะ อย่าแบบอยู่มาแล้ว สิบห้า ปี ยี่สิบ ปีแล้วแบบไม่มีไฟ นี่คือน้องๆรุ่นใหม่ที่อยากจะเข้าไปอยู่ตรงนี้จริง ๆ แล้วเขาแบบว่าขอแบบ บอกมองหา ว่าเฮ้ยเราจะบอกเขาว่าอะไรให้เราให้เขาทำอะไร เขาพร้อมที่จะทำทุกอย่าง อันนี้คือคือหัวใจสำคัญที่ทำให้เรารักและเป็นเสน่ห์ของรายการนี้ครับ
แต่ว่าก่อนเริ่มก็มีพี่ลูกเกดเลยนะ
อ่า
เออ
ไว้
พี่ลูกเกดเอออะไรเงี้ยแบบว่าแกให้สัมภาษณ์แบบฟาดฟาดหลายคนเลยว่าทะเลาะกันไหมอะไรเงี้ย
พี่ลูกเกด พี่ลูกเกดกับพี่อาร์ต พี่ลูกเกดกับพี่อาร์ต
โอ้ค่ะ
พี่อาร์ตพี่อาร์ตด้วยเหรอ
เออเมื่อวานที่ให้สัมภาษณ์ไปเออ
จริงเหรอมาให้สัมภาษณ์ว่าอะไรวันนี้ไม่ดูเลย
ฟาดฟาดเลย
มันรู้สึกไงกับแบบว่าคนเก่าเขาก็พูดถึงว่าเออไม่ได้รับเทียบเชิญเพราะว่ามีคนไปสอบถามเขาอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ก็ยังไม่ได้เชิญจริงๆ นั่นแหละ แต่ว่า ก็บอกชัดเจนว่า เอ้ยซีซั่นใหม่เดี๋ยวขอเริ่มด้วย refresh ก่อนใช่ไหมครับ แล้วก็คนดูเรียกร้องขนาดเนี้ย ไม่มีทางหรอกที่เราจะไม่เทียบเชิญ mentor ที่คนดูอยากดูจริงๆ กลับมา
อื
เออ
ม
แต่ขอให้เราดูได้ไหม และขอให้อยากดูเขาจริงๆ ได้ไหม
อืม
ซึ่งอันเนี้ยเราอ่านอยู่นะ เราอ่านอยู่นะ
อ่ะ
แล้วเราจะ เราจะ ต้องคอยดูต้องคอยดูจริงๆแต่ว่า
แต่ไม่ได้ทะเลาะกันใช่ไหมคะ
พี่คุณยังไม่เคยทะเลาะใครอยู่แล้วอ่ะไม่ได้ไม่ไม่ได้แบบ อยากทะเลาะอะไรกับใครนะแต่ว่า ใครจะแบบชอบใจมากหรือชอบใจน้อยในในความคิดของได้หรือการตัดสินใจของได้ในแต่ละซีซั่นทุกซีซั่นทุกคนโกรธคุณได้หมดเลยอยู่แล้ว
ที่ผ่านมา
จริงที่ผ่านมาทุกคนต้องหาอะไรที่ลงสักอย่างหนึ่งไงสุดท้ายนี่คือว่าไม่พอใจก็ก็โกรธโกรธคนจัดอ่ะได้ไหมซึ่งก็เข้าใจได้ไม่มีปัญหาอยู่แล้วคนดูก็ดูไปว่าไปเราก็ชอบเราก็ไม่มีปัญหาอยู่แล้วแต่เบื้องหลังจริงๆนะคุณได้ว่านะมันไม่ได้มีแบบใครที่ติดใจแบบอะไรขนาดนั้นแต่ไม่ได้ติดใจนะแต่ถ้า
อ่า
mentor เขาผูกใจเจ็บอันนี้แบบ มันเป็นเรื่องของเขาจริงๆมันพูด
เรามีโทรไปถามบ้างไหมพี่เต้แบบเอ้ย
ไม่ได้โทรโทรไหมอ่ะ
ไม่ได้คุยสายตรงเลยเหรอ
ไม่
ก็คือตั้งแต่เป็นกรณีข่าวขึ้นมาอย่างพี่
กับใครอ่ะ
เอออย่างพี่ลูกเกดอะไรอย่างเงี้ย
ลูกเกดหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
เจอที่งานใช่แต่ว่า แต่ว่าเราไม่ได้เป็นคนโทรแบบ
ยกหู
จะขู่กันอยู่แล้วอยู่แล้วโดยโดยนิสัยเราไม่ได้ พี่ วันนี้ไปกินข้าวเราไม่ได้เป็นอย่างนั้นอยู่แล้วมันมันเป็น relationship แบบอีกแบบหนึ่งสำหรับพี่พี่เกดอะซึ่ง ซึ่งก็เลยไม่ได้รู้สึกว่า
อืม
ว่าแบบเขาโกรธนะ
อืม
เออ
ตอนเจอเขายังคะ
แล้วก็ เจอก็ทักนะแต่มันเจอสั้นมากเลยครับ เราเจอกันในงานแล้วแบบ
Say hi อ่ะ
ทุกคนก็ทักเออทักกันแบบทักกันเร็วอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
อืม
รู้สึกตั้งแต่ตั้งแต่ล่าสุดที่เจอมันหลายเดือนแล้วเราก็ยังไม่ได้เจอเลยตั้งแต่ตั้งแต่นั้นมา
แต่เมื่อกี้คุณเต้พูดว่าอนาคตถ้าเสียงเรียกร้องเยอะอาจจะ
ใช่
มีการ reunion
ใช่ ใช่เป็นไปได้เป็นไปได้เลย เป็นไปได้เลยอนาคตเนี่ย คือบอกเลยว่าเราชัดเจนอยู่แล้วว่าการทำ The Face กลับมาครั้งนี้เราขอ refresh กลับมาที่เอ้ยเราขอ refresh เริ่มด้วย mentor ใหม่ ผู้เข้าแข่งขันใหม่ก่อนแต่ไม่ได้หมายความว่าเราโกรธกับ mentor ที่เราเคยร่วมงานด้วยเลยมาในอดีตเลยเพราะฉะนั้นถ้าคนดูอยากดูจริงๆเราจะจัดให้เราจัดให้นะครับเราจัดให้ให้รอดู
แล้วอย่างวันนี้ก็เป็นวัน อย่างวันนี้ก็เป็นวันสำคัญของ The Face ด้วยก็ไม่มีการทับเชิญแบบ อดีต mentor เก่าๆมามาเลย
นึกว่านึกว่าจะมีแบบว่าคนเก่าๆมาร่วม celebrate
เราเราไม่ได้เราไม่ได้รู้สึกว่าเราอยากรบกวนเองแหละ
อ่า
อันนี้อันนี้คุณเต้เองอันนี้ขอรับผิดชอบเพียงคนเดียวว่าว่าไม่ได้ อยากรบกวนด้วยด้วยสภาพ สังคมเศรษฐกิจและการเมืองแบบนี้เรารู้สึกว่าเราทำอะไรได้เราทำไปก่อน
อืม
เราไม่อยากรบกวนกันเยอะถ้าเราจะรบกวนเดี๋ยวเรารบกวนไปจริงๆเจอกัน Final Walk เงี้ยเอ
อ่า หรือว่าอาจจะมีแคมเปญพิเศษขึ้นมาอย่างนี้
อแบบฟาดฟาดหรือแบบ อี พี แบบว่า
อ่า
แบบไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยคือปล่อยให้ mentor เขาเล่น mentor ใหม่เขาเล่นกันไปก่อน
ให้เขาลงให้เขาชิงสนามก่อน
ให้เด็กๆเขาเล่นกันไปก่อนเดี๋ยวแม่แม่มาได้
อ่า
ค่ะ
อะไรก็เกิดขึ้นได้
อ่าใช่ไหม
มันก็เลยทำให้รู้สึกว่าพี่ลูกเกดแล้วก็พี่อาร์ตไปทำอีกเวทีหนึ่งที่สไตล์คล้ายๆกันเลยเป็นการประกวดเอออันนั้นเขาหน้าสดไร้ศัลยกรรมไทยแท้ ไม่แรงก็คอนเซ็ปต์อะไรคอนเซ็ปต์มันเป็นอย่างนั้นใช่ไหมอ่ะ มันเป็นรายการไทยอะไรสักอย่างใช่ไหม
เอ อ ก็ ก็ดี ทำกันเยอะๆดีเออมันจะได้ตื่นไงเศรษฐกิจจะได้ดีอุตสาหกรรมได้ดีประเทศจะได้ดีก็
เออเออมันเป็นยังไงบ้าง อืม อืม
ก็ ขอบคุณที่ ช่วยกันทำมาหากิน
พี่เต้มีการมีการนอยไหมว่าทำไมเขาตั้งชื่อรายการคล้ายเราจังเลย นอยไหม
ไม่ไม่หน่อยเลยเลย
เออไม่ได้มองเป็นคู่แข่งอะไรอย่างนี้ด้วย
รู้สึกว่าเขาช่วยทำมาหากินนะรู้สึกช่วยกันทำงานจริงๆจริงๆแล้วก็ทำให้ทำให้ประเทศไทยเป็นที่พูดถึงทำให้เศรษฐกิจมันมันดีมันแบบกระตุ้นอะไรขึ้นมาบางอย่างเนี่ยเรารู้สึกว่าอันเนี้ยช่วยกันทำช่วยกันทำดีอ่ะอืมช่วยกันทำดี
อืม อย่างพอเราทำ The Face ครั้งนี้หลายคนมองเลยว่าเราจะมา ชิงตลาดนางงามเพราะว่าที่ผ่านมานางงามค่อนข้างที่จะแบบว่าฟาดกันไปเออทั้งโครงกันอย่างเงี้ย
ครองอ่า
ไม่แต่เราก็ชัดเจนนะเราไม่ได้ชิงตลาดนะเราเป็นปฐมบทของ
อ่า
นางงาม
เราเราพูดมาก่อนการ
หลายหลายคนจากเวทีนี้
เราเป็นเนอร์เซอรี่ของของนางงามและ
นางงาม
อ่า
นางแบบนะซึ่งต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าตอนนี้สมัยนี้นางงามนางแบบ
อ่า
cross over กันแล้ว
อ่า
อ่าใช่ใช่เอกอ่ะ
คุณทำทันหรือเปล่า
อ๋อ
เออทำทันหรือเปล่า
บอกใคร บอกใคร
ฮะ
บอกใคร
ไม่เอามานั่ง
เราจะไปตีกับคนอื่นไม่ได้
ใครวะใครวะ
เออ บอกใครคุณ
เเนี่ยลืมรู้ลืมละลืมลืมแล้ว
บอกใครครับ อ่า อะยังไงต่อยังไงต่อเพราะหลายคนรู้สึกว่าเรามาเพื่อที่จะแบบว่ามาเป็นอันดับหนึ่งเพราะว่าตอนนี้คือนางงามก็แบบว่าฟาดฟัน
ลืมแล้ว ไม่ได้ไม่ได้อยากเป็นอันดับหนึ่งเป็นอันดับสองเป็นอันดับสามก็ได้แต่ว่าตอนนี้รู้สึกว่าต้องลุกขึ้นมาทำอะไร สักอย่างที่มันดี ซึ่งมันดีแล้วก็แล้วก็สิ่งที่ทำเนี่ยคือ อย่าลืมนะครับว่าสิ่งที่ทำคือสิ่งที่เคยทำมาแล้วคนอยากให้ทำต่อ
อืมเพราะกระแส
ถูกปะเพราะว่าคนยังรอคอยสิ่งนี้อยู่คุณได้จริงๆแล้วไม่ไม่ต้องทำก็ได้
อืม อย่างอย่าง
สวยเราไม่ต้องทำก็ได้
อย่างเมื่อกี้
จังหวะยักไหล่
เอออยู่เฉยๆก็ได้ทำอย่างอื่นก็ได้เนี่ย ทำสตูดิโอให้เช่าก็ได้
และอะไรมันจะ และอะไรมันใจอ่อนคุณเต้เพราะว่าเขาเรียกร้องมาเกือบห้าปีแล้วนะตั้งแต่โควิดจนหมดโควิด
หกปีใช่ใช่ใช่ก็เนี่ยก็คือเป็นสิ่งที่ไม่ได้ทำแข่งกับใครถ้าจะแข่งกับใครแข่งกับตัวเองมากกว่าใช่ไหมแล้วก็ทำสิ่งที่ตัวเองทำมาตั้งนานแล้ว
เออ
แอล จี บี ที อะไรก็ทำมา
อืมอืม
ก่อนแล้วอะไม่รู้จะพูดว่าอะไร
เออ
ใช่ไหมมันมันการรวมคนที่อยู่ในเวทีเดียวกันอย่างเท่าเทียมเนี่ย
เออ
The Face ทำทำมานานมากแล้วใช่ไหมแล้วก็ อาจจะเป็นเพราะว่าเป็นปมของตัวเองมั้งก็เลยทำไม่รู้แต่ว่าทำแล้วแล้วก็ยังทำต่อเนื่องอยู่เป็นสิ่งที่ที่ยังอยากทำอยู่และยังยังอยากให้มี อะไรดีๆต่อไปแบบนี้อ่ะเออที่ที่ที่แบบตัวเองอยากดูด้วยอ่ะ
อืม อ่า
เออเพราะว่ามันไม่มีอะไรที่ตอนนี้น่าดูอ่ะก็อยากดูสิ่งที่อยากดู
อ่า ไม่แต่คุณเต้เคยสัมภาษณ์ว่าทำไปกำไรมันก็ไม่ได้แบบว่าทำให้ฉันรวยไปกว่านี้
ไม่มีไม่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 รวยหรอกไม่ได้เป็น
อืม มันแถมขาดทุนด้วยเพราะว่า
ไม่ได้อยู่อยู่เกิดเกิดเกิดผิดผิด เอ่อ อาชีพถูกต้อง <laughs> แต่ว่าอาจจะไม่ใช่ไม่ใช่ ประเทศที่ entertainment แบบว่าเป็นธุรกิจที่รวยที่สุดอะไรเงี้ยนะฮะเพราะว่า การให้คุณค่าของ ลิขสิทธิ์ทางปัญญาของประเทศไทยยังไม่ได้อย่างถ้าเราพูดไปถึงจุดนั้นนะมันจะไปไกลนะเราไม่ถึงดีกว่าแต่ว่า
อืม
เป็นสิ่งที่รักและเป็นสิ่งที่ครอบครัวให้มาและเป็นมรดกตกทอดมาตั้งเจ็ดสิบสามปีแล้วตั้งแต่รุ่นคุณปู่คุณย่าแล้วทำอย่างอื่นไม่เป็นแหละจะทำอย่างเนี้ยแต่ต้องทำให้ดีแล้วอยากให้ดีไม่ใช่ดีคนเดียวนะอยากให้ดีไปทั้งหมด
อืม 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 อืมก็คือดีไปทั้งอุตสาหกรรม
ถูกแล้วจะขอบคุณมาก
อืม อ่ะสอง
ใช่สิ่งที่ที่ทำกันอยู่เนี่ยที่ใครๆทำก็ทำเนี่ย
อ่ะดีแล้ว
ดีดีแล้ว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 ขอบขอบใจมาก
จะด้วยช่วยกัน อ่าสองอี พีเป็นไงบ้างครับที่ถ่ายไปแล้ว
เออ โอ้ถ่ายไปสองสาม อี พีแล้วนะก็
อ่า สมใจไหมครับ
ก็ ท้าทายมากบอกตรงเพราะว่าทีมงานใหม่ครึ่งเก่าครึ่ง
อืม
นะเอามารวมกันได้นี่ก็ เป็นเรื่องที่มหัศจรรย์แล้วเราก็ต้องปลุกเขาให้ตื่นขึ้นมา ทำกับเราเพราะฉะนั้นต้องขอโทษไปด้วยเพราะว่าเราต้องเล่นหลายบทไปหน่อยบางวันลุกขึ้นมาก็เป็นนางฟ้าบางวันลุกขึ้นมาก็ ปีศาจเลยอีกวันหนึ่งในกองก็แบบดูเหมือนเป็นบ้าเป็นอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าทุกอย่างมัน เราอยากให้เขาสามัคคีแล้วทำคอนเทนต์ที่ดีจริงๆซึ่งซึ่งบางที มันมันแบบ เขายังไม่เห็นว่าเขาทำอะไรออกไปอ่ะ
เออ
ยังไม่ยังไม่ on air มันก็เลยยังไม่รู้สึกไงแต่เรา
อ่าอ่า อ่า ยังไม่มี impact เราแต่เรา
เราเรายังเรารู้สึกว่าเดี๋ยวจะรู้สึก
เอา
เดี๋ยวจะรู้สึกถ้าได้เห็นถ้าได้เห็นสิ่งที่คุณทำออกไปแล้วคุณจะรู้สึกภูมิใจคุณจะรู้สึก อะไรอะไรแบบนี้นะครับก็แต่ทุกอย่างเกิดขึ้นดีแล้วแล้วก็มันเป็นการฟาดฟันแบบใหม่ นะครับ mentor ใหม่ ผู้เข้าแข่งขันใหม่ผู้เข้าแข่งขันคือหัวใจของรายการนะครับ
อ่าสุดท้ายแล้วการันตีคือดราม่ากับมีมนี่คือมาแน่นอน
ดราม่าแต่มันไม่มันมันคงจะไม่ใช่แบบในลักษณะเดิมแน่ๆเราบอกเลยว่าในสถานการณ์ปัจจุบันนี้รายการแฟชั่นนะรายการแฟชั่นนะทุกคนนะ
อ่า
รายการแฟชั่น beauty lifestyle นะย้ำนะ
อ่าย้ำมาย้ำย้ำมา เออ
เออมันเป็นรายการที่แฟชั่นนะสะท้อนสังคมเศรษฐกิจและการเมืองแน่นอนนะครับของเราอยู่แล้วแต่นี้
เออ
สิ่งที่ เรากำลังจะบอกในปัจจุบันนี้คือว่า รายการนี้ควรจะเยียวยาด้วย เพราะว่ามันมีความ ร้อนมันร้อนไปอ่ะมันเป็นความโลกเดือดไป ในปัจจุบันนี้เราขอเป็นรายการที่ดุเด็ดเผ็ดมันแต่ ดูไปแล้วได้เยียวยาตัวเองไปด้วยได้เยียวยาคนดูไปด้วยเราขอเป็นสิ่งนั้นในปัจจุบันนี้ครับ
อ่าโอเคค่ะ
เลอตอบแบบมงลงมากเลยอ๋อ
ง่ายอีกว่า <laughs> ตอบจริงนะตอบจริงๆนะตอบจริงๆขอบคุณ
ถ่ายรูปก่อนนะคะ
ครับขอบคุณครับ
พี่เต้อ่ะ
ครับ
อันหนึ่งสองสาม แต่นะ
เดี๋ยวขอกล้องนี้ต่อนะคะหนึ่งสอง่สาม
นี
โอเคค่ะ
อ่ะฟังนู้น
อ่ะพี่เต้ขอขอขยับ
ค่ะ
ขออนุญาตกล้อง นะคะ หนึ่งสองสามปึ้ง
คุณเต้กล้องนี้นะ